อ่าวิธีการ นะครับการใส่ด้ายแล้วก็การขึงสะดึงนะสอนไปแล้ว นี่นี่ก็ นะครับเหตุผลที่นำหัวสะดึงไว้ตรงด้านซ้ายเพื่อจะได้มือขวามือซ้ายจับนะครับแล้วก็หาคลิปสักตัวหนึ่ง นี่ นะการผ้ามันมา ขัดกับด้ายนะครับแล้วก็ เตรียมเข็ม นะ ดึงด้ายออกมาจากใจประมาณสักเท่านี้นะครับเห็นไหม ดูเห็นไหมยาวมันเท่านี้ แล้วก็ตัดด้าย นะ เอาแบบละเอียดเลยครับตัดด้ายพอตัดด้ายแล้วก็ร้อยตูดเข็ม เทคนิคร้อยตูดเข็ม ลูกพยายามซูมให้เห็นนะลูก ร้อยตูดเข็ม
กำลังเห็นมือคุณได้อยู่เต็มเต็ม
โอ้เยี่ยมมากแบบนี้นะแบบนี้นะครับ ร้อยตูดเข็ม ไม่ไม่ต้องเอามาบรรทบมาบรรจบกันนะครับดึง เส้นด้ายไว้ประมาณเท่านี้
หนอนมันสีแดงอ่ะ
ไม่เป็นไรลูก ประมาณเท่านี้นะครับ นะ ไม่ต้องไม่ต้องหมุนกล้องสิลูกประมาณเท่านี้แล้วก็ขมวดปลายปลายด้าย แป๊บหนึ่งแล้วมี ปลายด้ายแบบนี้
เร็วดิเดี๋ยวไฟลูกก็ไม่เสร็จ
นะครับ ปลายด้ายแบบนี้เห็นไหม ลูกเห็นไหม แล้วก็เริ่มปักนะครับปักก็เริ่มจากส่วนที่เป็นหัว นะปักไปนานๆจะรู้แนวด้ายนะครับซูมให้เห็นตรงนี้ที่ลูก ปักขึ้นปักลง แทงขึ้นแทงลงแบบนี้ โอเค
เห็นมาก
โอเค